ไปเอาน้ำกู
เอิงตอนเฮ็ดกินครับผม
เอาถือไว้ที่หลังห่วย
เอาแล้วครับป้านที่ขากันแล้ว
นั่น ว่าแล้วตัว
มันก็ล่างคือเก่าตัว
ว่าแล้วตัว
ป้านที่ขากันแล้วครับ
ไป
ได้เงี้ยยังเบ็ดเหรอ
บ่ขาปลาขากัน
ฮะ ได้เงี้ยยัง ปักไปใส่แน่หรอ ว่าเดี๋ยวหน่อยใส่เบ็ดไปน้ำมัวตัวไปอยู่นี่
ปอม
หมอไทยอยู่นี่สามหลัง
ครับ
เบ็ดป้อมเบ็ด เออ
โอ้มันนี่กูคือบ่เป็น
เอามันมาลง
เสียงผู้ใดห้องว่า
เออ
พี่ได้ยังไงเลยวะน่ะ เฮ้ยมึงตัวปลาเนี่ย
เอาลุง
เอาใหม่นะเอิญไอ้นี่มันเฮ็ดนะ
ไม่รู้ค่าไหม
โอ้แบ่งให้เนี่ย
อีหยังเจ้าเฮ็ดหยังหั่น
พี่ว่าสิเราไม่กินบ่ขอให้
เบ้
พี่เด่นเจ้าคืออะไรอยู่วะ
ย
โอ้ไปเมืองในทุนนี่หา 80หลังเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหนีป่านะไม่อย่างนั้นนะ
เออ
ไม่พักเกษียณว่าซั่นว่า
ใช่ดีมือกล่องเออ
พักเกษียณว่าซั่นว่าเออเดี๋ยวเขินมีเขินนิด
ได้วันนี้
นี่ครับผม
เอาวันนี้แค่หยังล่างเกือบ
เขาเอื่นบักอากด้วยนี่อย่าเอื่นเราด้วยนี่
ข้าวว่าซั่นว่าพุ่นล่ะป้อนกันนะครับ ว่าข้าว
เดี๋ยวมึงเจอของ FC
ข้าวเดียวเบิด
พานหมอดว่าข้าวว่ะ
FC จนกูในนี้กลับบ้านแล้วบ่บ้าน <laughs> FC เอามาฝากเป็นไห้ครับพี่น้องเดี๋ยวเถอะมึง
เดี๋ยวก็แบกมา
เดี๋ยวเพิ่นสิแบกออกมา บักอาก
เอา
เกียร์อยู่ใส่
เออเกียร์
เกียร์อยู่ในรถแล้วนะแม่
ครับ FC ครับนี่ มื้อนี้มาแคมปิ้งครับ
แม่นมาปิกนิก
โอ้มือกล้องนั่งจะหุ่นบ่ไปสาดแต่
สนับ
เห็น
สนุนโดย
ปล่อยมันลงน้ำก่อน
เห็นหนึ่ง
คุยแหละ
จับไปเลย
นี่วะ
ปลาตายมั้ย
ครับบรรยากาศเพิ่น
ฮะ ไอ้ถ้วยเกลือ
บรรยากาศเพิ่นครับผมโอ้เอานี่เอาโฮมมากาง เปิดไฟพร้อม
ผู้ใดเห็นถุงเกียร์เป็นผู้ใหญ่บ้าน
นี่กับตามีบ่มีก็ไว้ใส่
เฮเลี่ยมนี่กัน
อยากเป็นผู้ใหญ่บ้าน
เฮเลี่ยมมันยกเอายกเอาครับ
เห็นแล้วเห็นแล้ว ไอ้พ่อไหนวะเนี่ย ผู้ใดไม่ได้ปลากินเกียร์แล้ว เห็นว่าใครไม่ได้ปลากินเกียร์นะคะ
หมอดว่าข่อยคุณข่อยบ่ได้กินดอกวะ เขาหมอดว่า
ก็ได้อยุติ
หมอดว่าได้แล้ว
เพราะว่าคนเป็นผู้เห็น
หมอดว่าข่อยได้แล้ว
ของปิก
ย่าง
มันปิก
ปลิกเลย
โอ้เบิ่งปลาเค็งครับพี่น้อง
ตัวใหญ่
นี่จะแมวอ้วน นี่ ไม่ต้องหลาย
เกียร์มาเทลงเลย
มาที่
ได้
มันสีเด่นดงดง
เขามาเฮ็ดซ้ำนั่นน่ะ
ผมเรียนรถ
เอาขี่มันออกเด้
เฮ็ดให้เบิดเลย
โอ้
หลายคนหลายคน
อันนี้
จัดไปสนะ ไอ้ตัวตายเอาขี่ออก
อันนี้ตัวเป็นยังไงนี่
ตัวตายขี่ออกแล้ว
เราเบ็ดติท่านใหญ่ สั่น
ไป
เอาเกียร์ใส่เลยครับ
ผู้เข้ามาว่ะ เอาเกียร์นี่เลย
พันใบ
ครับผม
บริการ งูเขา
เร็วดีกำลังย่างปลา
มีดพวกเขาหุ่น
ผู้ใด
ขูดลง
กำลังย่างปลา
กูว่าบ่ต้องอันนี้ดอกบ่ต้องอันนี้แค่ดอกกูเสียดายใครมันวะ
มันบ่มีใครดอก
ขี่
จะขี่มันเหรอ ปลาย้ำนี่เลยใคร
กูน่ะไอ้เต็มท้องเนาะ
มันบ่
มัน
มัน
เออไม่ต้องเอาออกค่ะ
มันนี่ละ
แต่มัน
กินน้ำเพิ่นนี่เดี๋ยว
มีแต่มันเหรอลุงบ่ต้องออกดอก
บ่อึดเด้อล่ะเขาอ่ะ
มีฮาเลม
จับลงใส่ลงใส่คุกจ้าจัดเลย
เนาะสุดๆอยู่แหม
ล่างออกล่างออก
ล่างน้ำหัวความปลาเนี่ย
เอาปลาอันเกลือไปเลยติ
นี่เดี๋ยวอยู่หลังรถนี่
อ๋อนี่นะเขา
ข้าวหำตัวบ่ล่ะ
ครับพี่น้องมึงพานเทียมช่วยพี่น้องเนี่ย โอ้โห
เบิ่งปลาอีเดือดอีเดือดซีพี่
ไอ้สวยครับผมพี่น้องมึงครับ พานผ้ากันกำลังเห็ดอยู่ครับผม
แดดเดียว
เทียมติดไปตัว38เทียเดียว
38เทียป้านับพร้อม แย่มีเทีย39
ปล่อยปลานอกหาดังไง
อย่ามาปล่อยป่า
เออ
จริงหน่อย อันนี้ครับอันนี้ครับ
อันนี้ครับ
ฮาร์ดคอร์
เปิดไฟตัว เด้บ้านดังในเมืองเนี้ยในขู่ โอ้พี่น้องมึงครับ อากลาก
หีบ ปากเก่งมิแต่แม่แบบเก็บเลยครับ พี่น้อง
เดี๋ยวแค่ยังอีก3อันเถอะ
เพิ่นว่ายังอีก3อันว่าซั่นว่า
เออปักใส่ปัก โอ้ยบ่ได้เหลี่ยมซ้ำมันนี่มึงเสร็จบ่บัด
สุดยอดว่าพี่ดาวว่า คนดูเจ็บตาบ่พี่ดาวว่า
เบ็ดสมัยใส่เบ็ดกับมีดวง
แม่งกับไรพ่อแม่งครับมื้อนี้
โอ้ยไปนอนถูก นี่หลีก็มาต้มมาม่าอยู่บ้านไปกินแมงหวะ
ยังยาม
แต่ว่าได้ กบเต็มมัน
ยังหลายเด้อแกเมย ยังอีกที่หีบบ่ได้นี่
มื้อนี้ฉลองให้ FC ด้วย
ย่างไรครับผมนี่ FC มาทางไป
ยุ่งกัด จากกันยุ่งก็หาย ปวดเมียใส่
นี่ครับผมทีมงาน สุดยอด number one ครับผม น้อง บ่หน่อยครับผมปลา ที่ทีมงาน
ยามบัดนี้เฮา
รอบยามครับผม ยามรอบแรก กระป๋องเงี้ยเขาดีล่ะ
จำไว้เด้อล่ะถ่ายไว้อันไหนเนี่ย
ทำไม
ว่าเลยดิ ไป วงเนี้ย
ไปปองเงี้ยเขา ไปครับผม อันเป็นพาทัวร์
โอ้เบียดบ่ดัง
ไก่บ่นี่เนี่ย
คุณรอพี่
คุณเลียว
ไก่จะขี่รถพุ่นแหละ
คุณอ่ะ คุณอ่ะ
ไปครับ
พยายามทางไกลก่อนติ
ไปเข้าใจแรกๆเลย
อุ้มยานี่หาย
ไปครับผม ใส่ถุงเขียวดีล่ะ
นี่เด้
เอามาเนี่ยบ่ไหม
บ่อันนี้หน่อยอยู่สิ
อันนี้หน่อยเขียวๆไหม อันนี้หน่อยสายแดงๆ
ไม่ใช่
ผู้ใดเอาไปอีกละ
ก็มันก็เอาไปแล้วบ่
โอ้
มึงอยู่สิ
มาพากันเตรียม
เตรียมแล้ว
บัวเขาของเขามาอย่างดีดิ
อันนี้ของนิกนี่
ฮะผู้ใดเอาไปเอา
สายแดงๆอะเนาะเสี่ยม
เออ
อันไหนมันนี่ก็ไปก่อนนี่ไม่พอไปนี่
ฟันบักเต้า
เฮ้ยอยู่หน้ารถบังฮานอันนั้น หน้ารถบังฮานจมูกโต
บ่มี
นี่มันก็บ่มีหรอก
เพื่อ
เอาได้ไปกว้างก็ได้ว่าจะไม่มีสาย
บ่มีสายน่ะ
เปียกดากกูอีกละห้ามเลย
นี่ดิอันมีสาย
ของมึงดิของมึงดิ
หยุดหยุด
เอา มันเอางอไปอีกแล้วดินี่
เออ ไป
บอกเรียกพี่ในกระเป๋ามันบ่
งั้น ผู้ใดวะ
ปลาแฉ่มลงอีกแล้วครับผม เมืองพุ่นเหรอป้อมอยู่พุ่นครับ กลางหน้าเห็นบ่พี่น้องขาวๆพุ่น
เบิ่งแย่งเบิ่งทางลง
ป๊อดมึง ปานเสียมเราสิลงบอกว่าเอาไม้กอแล้วว่าบ่ มันสั่นว่าซั่น
ลงเลยพี่น้อง
อู้มันเลิกได้เสียมันเปียกจังสิหนาว
เอานะเอาลงไปหน่อยนึงเอาไม้ก็เอาไหมเอาไม้ที่ใส่
ไม่มีงานประเด็นนี้ไม่นี่เด้อบ่
ปลาวะนี่ มันจะกูลงบ่นี่ ยังวะ
พานเชียมลงทุนสำเร็จครับพี่น้องเพื่อ ให้พี่น้องได้เมืองครับผม น้องเมืองครับ เลิกมือมึงพันเจียมลงพุ่น บ่หลอนมันลากไปยังวะ
โอเค
เก่งสิ
แผนกลงครับ เดี๋ยวเดี๋ยว มันมีหนาวพี่น้องมันเอามัน
ครับโอ้โหพานแชมป์ลงทุนจริงๆครับ
เดี๋ยวหมดแล้วครับพี่น้อง ไป อันเมน ยาม
ห้าเล่ม
ว่าได้ลงข่อยลงเอง
มา ใส่รองเท้าจิล่ะ
กระเป๋า เปียกวะนี่
เปียกแท้
หอนยำลงเดี๋ยวข่อยลงเอง <laughs> เปลี่ยนคนยาวแล้วครับ คนยาว โอ้นึกว่าแต่มันสิบ่เลิกเครื่องเอวพุ่นเนาะ เครื่องเอิกพุ่นน่ะ พี่น้อง อู้เบิดคำสิเว้าเลยพานจำ อยู่บ่ ใส่
ตัวน้อย
อ๋ออย่างนั้นก็มีเตรียม ใส่ตรงนี้ โอ้สุดยอดครับ โอ้ ขาดก็เนื้อพี่น้องเด้อ สุดยอดครับผมแม่งกะหลายพี่น้อง ฮะ อิหยัง แม่งกะหลายอู้ร่วมกับบ่มา เล่นน้ำครับผม
มาสากูเขาเสียบหง เฮ้ยถือตัว
ถึงยัง
คอ
ไงบ่
โลงามงามงาม ตายบ่ โอ้ตายตัวเสียบเอ้ย มาสายังวะโห
เมื่อทางผุนตัวน้ำนางสวกสวก โอ้พี่น้องสุดยอดครับ
มือตัวนี้มัน
รักษาปวด
ไปท่วงอันนั่นขึ้นด้วยเสียบ
ถุงอ่ะ ถุงเขาเสียหลายมือเลยเนาะ
สีแดงเขาเอามามันนี่ มันแต่มันท่วงเอา นี่มึงสิว่าเอาในโผล่มาบาง ดากเปียกเลยวะ
พี่น้อง ทรหดแห้งครับมือนี้
แม่เสียมข้าเสียมอยู่
ใส่ อย่าว่าอันพูดอ่ะ ฮะ ไกลแท้
เอามันลากไปหรือวะ สูไปนะทุน แน่นอนครับ โอ้โหตรงนี้ต้องมีผล
นี่พี่น้องตัวนี้สองตัว
เฮามาซ่าเนาะ
รอบแรกครับพี่น้องโอ้สั่งแต่แม่ง แห้งหลายครับพี่น้อง นี่ ก็เป็นนี้ต้องไปเซตขากล้องเซตอุปกรณ์ไว้พี่น้อง ก่อนถึงน้ำเอเลี่เลย ของห้องเป็นตี
บ่แม่น ไปหาเล็บ ถุงสาวเงา ครับผมพันเฉียมครับลึกๆนี่พันเฉียมเฮ้ยยึดวะ
งึดอยู่งึด
ยึดครับพี่น้องยึดครับ ยึดครับ
งึดอย่างน้อง
ยึดหยังเนาะพันเฉียมว่ายึดหยังเนาะ ค่อยๆเด้อทุนเด้อ
อย่างนะ
เป็นดีตัวป่า
เห็นบ่
อุ้ย
ไปยัง
ว่า
ไปยัง
คอวะ
ฮะ
เศร้าไปมึง
โอ้ น้ำมากลางเลย ตายห่าแล้ว
เฉียงหน่อยดิ เฉียงหน่อยเอา ครับพี่น้อง บ่ปวดดิ ครับพี่น้องมึง ปูนพุ่ม อยู่บกไก่ เบ็ดมันสิหมดมันได้เล่น
โอ้โฟมเก่าเขาครับ
อาเล่ม ครับพี่น้อง
ลงน้ำฟรีครับ
ลงน้ำฟรี พี่น้อง
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมหลังจากใส่เบ็ดมาครับพี่น้อง นี่ครับกินเขาครับผม
หัวปลาเข็งไหมเต้า
กินเขาครับย่างปลาเค็งครับพี่น้องย่าง
ครับ
มางานแล้วแชมป์
ปลาเค็งมีแต่แม่ไงเลยครับ
ย่างปลาเค็ง
เออพี่น้อง
เดี๋ยว
มาเด้อมาเด้อกินข้าวน้ำละ
กินน้ำกันนะครับพี่น้อง
สู้ไปกินก่อนนี่
กินข้าวกินน้ำน้ำกันเด้อ
มึงครับพี่น้อง
โอ้
พูดเหรอ
ผู้ดำไปคิงอ่ะ
แม่ปลาเค็งยังไงพี่น้อง
ถูกย่างไง
วิ่งไงครับผม
มาเด้อครับน้องปอนกินข้าว
เนี่ย ห้าแตกห้าเล่ม
หาเล่มมา
หาเล่มอีกแล้ว
หามดำ
ครับพี่น้องกินของน้ำกันครับทง
แซ่บแซ่บแซ่บ เสียงมันดีว่ะ
นี่แหละ
วันนี่
ก่อนเลย
บรรยากาศกินข้าวทง
อ้าว
มาบ้านเทียม
การแจ่มเขาเด้อพี่น้องเด้อ
เออ
กินเขาครับ
ชัดเจนเนาะ
อยากกินเขาน้ำเลย
จำเลยตั้งแต่ลงพริกแล้วนะ
แซ่บเหรอ
สุดยอด
นี่จะกินยังมันนะ
กัน
มันกูย่างหลายแบบนี้
มีกวนแล้วตัวนั่น เมื่อกี้ยังมันนั่งกินกัน มันนั่งอยู่
เสียงป่า เสียงป่าละละ
เสียงหัว
น้อง
เออหมุดกัด
โอ้
หายใจแห้ง
กินบ่ค่อยดีวะ เว้นเอา
หายใจแห้งบูด
ช่วงว่านหมด
โอ้
แซ่บครับ
เสียบครับผมพี่น้อง ยามพยายามรอบนี้ปุ๊บแล้วก็สิก้อนเนี้ยไป
หายหันเก็บครับผมเนี่ยเบิดแล้ว
แล้วว่า
ของกูท่านหมดไหม
เดี๋ยวไปละ
เจ้ากับแบ่งคนอื่นนี่ติล่ะ
โอ้ก็มีแต่ขี้ดิน มึงเอา
ที่เย็นเลี้ยไรเลย
เอาไปว่ะ
ที่เย็นเลี้ยก็ได้ขออยู่เมียบ่หลังทุกหลังเลย
มันหนา
เต้ากิน
จับหอด
นะเพิ่งได้ต้อง
ครับพี่น้องกินข้าวมาดิ
ก็ต้อง
ลงดูท้ายให้เรา
ยางแสบครับ เห็นบ่นี่
เห็น
หวนๆเลยว่าสั่นว่าเมื่อหวนๆครับ หวนๆอย่า
จุงครับพี่น้องมึงป่ามึง มันมาสั่น มันเบียไข่
เราเองมาเอง ต้องเลยหลายบวกก็
ร้านนี้กัน
ได้เป็นอุบ มือได้มือกันมือเวลาลุงเลย
ร้านลูก ตัวเลี้ยวอย่างไอ้คนมาสั่น
น้องข่อยก็ว่าเด้อว่าหลานข่อย
ครับพี่น้องกินข้าวครับผม ต่อไปสิไป ยามเบ็ดนะครับสิเข้าบ้านแล้วครับพี่น้องเข้าบ้านตะเวนครับเข้าบ้านเด็กบ่ได้
เงียเบิดความครับ
เออเงี้ยเบิดได้เงี้ยมาหน่อยวัวครับ พบกันคลิปต่อไปครับพี่น้องครับ
ครับผม
นี่ทุกมื้อนี้มันปนปลาสลิด
มึงอย่ามาชวนสันติ
ปลาสลิดกู
เพื่อ
<laughs>
กับปลาตัวขาดตัวนึง
อันนี้แยก
ตัวขายตัวขายของกูฟันกันทางเตาเบิ่ง
ไปหาเนี่ยว่าที่พี่เมย์
นี่ครับนี่ครับ
เดี๋ยวมันนับของก่อนก็ได้
นี่ครับนับเบิ้งครับนับเบิ้งครับ ผู้ใดสิได้โดดน้ำนี่
7
พ่อมีไม่ได้โดดดอกน้อง
8
น้องพ่อมี
9
มึงคาเล่มมึงกับมึง
10
พ่อมีไม่ได้โดดดอก
11 12
มันไปตองว่างดีกว่านี่
13บ่ได้มอง
โนแก้วบ่แก้วมองเขาว่า
ยามว่ะเนาะเตาเนาะ ใส่แล้วล่ะ
สี่
อันนี้ก็นับตีครับ
นับครับปลาครับปลากัน
อันนี้นับเป็นตัวนึงนี่
มึงเห็นเป็นปลาตะโกสิ
15
มันป่าฟันดิ ต้องนับป่าเบ็ดอย่างเดียว
เอามันกับปลาปลาในถุงไง
ปลาเบ็ด
เอาแล้วพี่น้องประชันกันแล้วครับผม
18 19 20
ประชันกันแล้ว
21ตัว
นับ
นับเดี๋ยวเก็บเอาเก็บปลากันเนาะ
ปลาดุกบ่หักเฮียงเก็บเขาเก็บเขาพี่เมนจับได้ถุงนี่น่ะ
คู่นี้ครับคู่นี้ครับกับพี่เมนคนเดียวครับผมบ่จับมือนำครับผม
จับให้หลานหน่อยดิ
พันเมน
บ่มีเฮียงที่นั่นมีเฮียงอยู่น่ะ
หักแล้ว หักไปแล้ว
หักบ่ตี
หักเงียงยังมี
อ้าวเม่น ปลาสลิดนี่ก็นับไปด้วย ยังไงมันก็ไม่ชนะเขาดอก
บ่ได้บ่ได้ เพื่อเสี่ยงเพื่อเสี่ยง
บ่แซงหรอกมึงป่าคนน้อยเดียว
เดี๋ยว
<laughs>
เฮ้ยคำว่าคำว่า
ปลาไหลปลาไหลนับสองตัวเฮ้ามีปลาไหลปลาไหลนับสอง
โอ้
ย
มันเป็นตัวละตัว
น้อยแต่แน่นใน
ตัวนี่อ๋อ กินขาด
ไป
นับครับ
ตัวไหน
ปลาพี่เมนเด้อหนึ่ง
เออ
21โชว์ไป
โอ้ยนับตัวกินขาด
สาม สี่ ห้า
แปดแล้ว
หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12
ไปไป
ตัวน้ำ
ไปไป เอา ไปเก็บปลาสลิด ไปถัง
โดนต้นนะทางหมดตัวหาตัวไม่ดีย่างตะกล้อง
ครับพี่น้อง
สิไปต้นไปเมียน
นี่แล้วตัวนี้
พี่ขวัญเยี่ยวใช่ไหมกัน
โอ้มึงพูดละมึงพูดละ
ไปตัวมองเดียวเลยครับผม
ไปครับไป
รอชมรอชม
พานเม่นแพ้ครับมื้อนี้
ครับครับครับ
เอาฝากไป
พานเม่นแพ้
แพ้ย้อนนั่นสาวน้อยตกเตียง
ครับ
ครับครับ
โอ้แพ้ครับมันเป็นหนังดอกเนาะ
นี่
หลัง
ดีครับพี่น้อง
ผ่านแล้วครับมื้อนี้
พันเม่นพลาดครับมื้อนี้เรียบร้อยดีพี่น้อง
บ็อกเซิ่งสีน้ำเงิน
อะไรมั้ย
เรียบร้อยดีครับผม
เอามาเป็นนี่
ไป
ทีมงานอีสานจวดครับทีมงานผู้บ่าวไทยบ้านอีสานใต้ตอนบนล่างนิดๆครับผม
แพ้
พานเม่นแพ้พานเตาครับ เรียบร้อยดี
จับมือกับพรานเต่าครับว่าผู้ใดได้ปลาหน่อยโดนน้ำครับผม
แต่เลย
พี่ตองทักมาอย่างวะ
หมอแม่นี่ออก
พี่ตองทักมาหากู
เปียกน้
อยู่ทงไหนอยู่สันวะเศร้าเลยต่อเพิ่นเดาลือตัวกับพี่น้องครับผม
ครับ
พานเม่นครับจังหวะนี้ครับ
<laughs>
เรียบร้อยดีครับผม
เอาอุ้ยเฮ้ยชมละ
พลาดได้ยังไงวะ
ใส่หัวตัวน้อยจังวะนี่
เรียบร้อย บ่ได้ครับบ่ได้
เอาแล้วพี่น้องน้ำตื้นได้ตัวนี้ได้ตัวตัวนั่งเนี่ยตัวนั่งเอาตัวนั่งเอาเจ้าตัวนั่งเอา
ตัวนั่งเลย
เอาแล้วครับ
ตัวนอนเลย
เอาแล้วครับผมเอาแล้วครับผมเอาแล้วครับผมแก้แค้นน้ำครับพานแจมแก้แค้นครับ1 2 3ปัง เรียบร้อยดี
พลาดเลยมึง
น้ำตื้น
พลาดที่น้ำตื้น เอ้ยบอกว่ามึงกับบอกพี่เนาะ
น้ำตื้น น้ำตื้น
พี่น้องมึงสักกันครับมึงค่อยสักครับยิ้มมาแล้วกล่องเปล่าเลย
ฝากติดตามช่อง
ฝากติดตามนะฝากติดตามผู้บ่าวไทยบ้านอีสานใต้ตอนบนล่างนี้ครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ
ครับเพื่อแจ้งเตือน
เย้
มือหลังเฉียวขึ้นเลย
นี่
แพ้กันมือหลัง
นี่
พานเป็นเฉียวขึ้นพานเตา
ส่งจุ๊บด้วยส่งจุ๊บด้วย นี่